สถานการณ์ในเมียนมายังต้องจับตามองกันรายวันเลยนะคะโดยเฉพาะการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมโดยเฉพาะเมื่อช่วงกลางดึกของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะคุณเทพชัยเพราะว่าได้เห็นทั้งตำรวจทั้งทหารเนี่ยบุกเข้าไปที่บ้านของประชาชนจำนวนมากที่ย่างกุ้งแล้วก็ถูกควบคุมตัวไปด้วย
เป็นสถานการณ์ที่ทำให้องค์กรระหว่างประเทศหลายองค์กรนะครับสถานทูตต่างชาติในย่างกุ้ง หายใจไม่ทั่วท้องเลยนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่า มันเป็นสถานการณ์ของการปิดล้อมที่ทางกองกำลังรักษาความปลอดภัยกองกำลังติดอาวุธของรัฐบาลเมียนมานั้น พร้อมที่จะใช้ความรุนแรงในการปราบปรามนะครับมีการเห็นการยิงปืนใส่ผู้ชุมนุมนะครับมีการใช้ระเบิดที่เรียกว่าเป็นแฟลชบอมก็คือระเบิดที่สร้างความงุนงงให้กับใครก็ตามที่โดนระเบิดนี่นะครับแล้วก็ท่าทางเหมือนกับว่าพร้อมที่จะใช้กำลังเต็มที่ละในการที่จะสลายการชุมนุม แต่สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่มีเหตุร้ายอย่างที่กลัวกันเนี่ยเกิดขึ้น
ค่ะก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันจันทร์นะคะเมื่อกองกำลังด้านความมั่นคงได้ปิดกั้นพื้นที่บริเวณซานชวงเมืองย่างกุ้งซึ่งมีนักศึกษาประมาณสองร้อยคนติดอยู่พร้อมกับเข้าไปตรวจค้นบ้านเรือนแต่ละหลังเลยนะคะประชาชนจำนวนมากก็เลยฝ่าเคอร์ฟิวออกมา เวลา หลังจากสองทุ่มค่ะเพื่อดึงความสนใจของตำรวจจากการไล่จับกลุ่มนักศึกษา ท้ายที่สุดกองกำลังก็ยิงปืนและใช้ระเบิดเสียงเพื่อสลายการชุมนุมแล้วก็มีรายงานว่านักศึกษาหลบหนีไปได้แต่ห้าสิบคนถูกจับ อีกด้านหนึ่งค่ะตอนนี้สื่อของเมียนมาเองก็กำลังถูกบุกรุกถูกกวาดล้างมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะ สื่อของกองทัพเนี่ยก็เปิดเผยการประชุมของสภาบริหารแห่งรัฐที่อ้างว่ากองทัพใช้กระบวนการที่นุ่มนวลที่สุดแล้วและเป็นไปตามกฎหมายพร้อมกับอ้างว่าผู้ชุมนุมก่อจลาจลและใช้ความรุนแรงแต่ว่าสื่อเองก็ไม่ได้มีรายงานเรื่องนี้นะคะจึงเป็นที่มาของการสั่งปิดสื่อท้องถิ่นห้าแห่ง ที่รายงานการประท้วงมาตลอดก็คือมิซิมา ดี วี บี คิดทิดมีเดียเมียนมานาวและ Seven Day News ค่ะ
สื่อทางการของเมียนมานะครับ เอ็ม อาร์ ที วี ก็อ้างคำพูดของมินอองไลน์ซึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้นำสูงสุดของเมียนมาครับว่ากล่าวหาสื่อเหล่านี้ว่าบิดเบือนในการรายงานข่าว สร้างความเข้าใจผิดในสถานการณ์ให้กับประชาคมโลก ก็จากนี้ไปก็หมายความว่าการกำกับการดูแลสื่อก็จะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ รายชื่อสื่อที่คุณณัฐา ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับก็ตอนนี้ก็ตกเป็นเป้าของการถูกตรวจสอบซึ่งหมายความว่าโอกาสที่สื่อเหล่านี้จะไม่สามารถทำหน้าที่รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยก็มีสูงมากนะครับ แล้วก็ในการประชุมของสภาบริหารแห่งรัฐนะครับนายพลมินอองไลน์ก็ได้มีการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นต่อการชุมนุมนะครับ และ กำลังที่จะเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าเสียงเรียกร้องจากนานาประเทศที่ให้กองกำลัง ของรัฐบาลนั้นเพลามือในการปราบปรามประชาชนนั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีความหมายเท่าไหร่นักนะครับมินอองไลน์กล่าวในที่ประชุมนะครับว่าจริงๆแล้วกองทัพเมียนมากับตำรวจนั้นได้พยายามที่จะปฏิบัติตามหลักการประชาธิปไตยอย่างเต็มที่แล้วในการจัดการกับผู้ชุมนุมนะครับมีการใช้กำลังความรุนแรงเนี่ยอย่างจำกัดที่สุดนะครับและจริงๆมินอองไลน์ก็บอกกับที่ประชุมว่ามีผู้เสียชีวิต สามสิบสี่ คนเองนะนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สวนทางกับตัวเลขขององค์การสหประชาชาติที่บอกว่ามีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบสี่ คนจนถึงขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของผู้เสียชีวิตระหว่างรัฐบาลมองกับตามรายงานขององค์กรระหว่างประเทศนี้ก็ไม่ตรงกันแล้ว มินอองไลน์ก็ยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรียกกันว่าอารยะขัดขืนหรือว่า Civil Disobedience Movement หรือว่า ซี ดี เอ็ม นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการชุมนุมอย่างต่อเนื่องมาเดือนกว่าๆนี้นะครับความจริงแล้วไม่ใช่เป็นการชุมนุมที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองเลยและมินอองไลน์บอกกับที่ประชุมของสภาบริหารแห่งชาติว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังคือพูดง่ายว่ามีท่อน้ำเลี้ยงก็ใช้คำนี้นะครับมีคนให้เงินสนับสนุนอยู่และทางการเมียนมาก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเงินเหล่านี้มาจากไหนนะครับก็พูดง่ายๆว่าทางมินอองไลน์ก็พยายามที่จะวาดภาพให้เห็นว่าการชุมนุมของคนหนุ่มสาวเหล่านี้นั้นมีคนอยู่เบื้องหลังมีคนให้การสนับสนุนทางด้านการเงินอยู่
ค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะทางสื่อที่ตกเป็นเป้าและวันนี้ทหารเข้าไปตรวจค้นก็คือสำนักงานของมิซิม่าค่ะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วก็ได้มีการเผยแพร่วิดีโอในช่วงที่เจ้าหน้าที่ล้อมที่พักอาศัยของควงเมียดเลงนักข่าวของ ดี วี บี และภายหลังก็ยืนยันว่าถูกจับกุมจริงบรรณาธิการของ ดี วี บี เนี่ยให้สัมภาษณ์กับไทย พี บี เอส ด้วยถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
No, it's not a surprise move for us. We have expected this kind of reaction from the military authority, that uh, sooner or later that they will um, make us illegal to operate in the country. Um, what we worry is for our reporters, uh, journalists who are working for the organization. We will continue to operate. I mean, we used to uh, operate from exile, so we, we go back to exile um, and, and continue to operate and provide information to people inside Burma. So for the public, I don't think there would be any kind of difference. And then we, of course, pretty much present on the Facebook, uh, YouTube, Twitter, uh, so all the other online social media.
นั่นก็คือเสียงสะท้อนของหนึ่งในบรรณาธิการของ ดี วี บี นะคะ นักข่าวและผู้บริหารองค์กรสื่อจนถึงขณะนี้ถูกจับกุมแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน รวมถึงนักข่าวของสำนักข่าว เอ พี ด้วยนะคะ ในข้อหาละเมิดกฎหมายความมั่นคงและความสงบเรียบร้อย โทษอาจจะจำคุกสูงถึง สาม ปีค่ะ ขณะที่การปราบปรามผู้ประท้วงเต็มไปด้วยความรุนแรง แต่ วันนี้ผู้ประท้วงก็เดินหน้าชุมนุมกันต่อนะคะทั้งที่มันดาเลทวาย รัฐฉาน รัฐกยา ขณะที่ตำรวจก็เข้าสลายการชุมนุมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ เราได้คุยกับนักข่าวของไทย พี บี เอส ที่ประจำอยู่ที่ย่างกุ้งนะครับเขาก็ยืนยันว่าตอนนี้ การทำหน้าที่ของสื่อเนี่ยค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับเพราะว่าตัวสื่อเองก็ตกเป็นเป้าของความรุนแรงจากฝ่ายรัฐบาลอยู่ นะครับคือถ้าคนไหน ถูกมองว่าเป็นสื่อหรือว่าทำท่าทางเหมือนกำลังถ่ายภาพหรือรายงานข่าวอยู่เนี่ยโอกาสจะตกเป็นเป้าของการถูกทำร้ายโดยกองกำลังรัฐบาลเนี่ยมีสูงมากเลยเพราะฉะนั้นแรงกดดันของสื่อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงมากด้านหนึ่งก็จำเป็นต้องรายงานความเป็นจริงส่งภาพที่ทำให้เห็นสถานการณ์ที่แท้จริงออกไปสู่โลกภายนอกแต่ด้านหนึ่งก็ต้องระวังตัวนะครับ